การใส่ปุ๋ยเคมีสูตรตัวหน้าสูงสำหรับทุเรียนเล็ก ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะครับเป็นวันหวยออกต้นเดือนสิบนะครับ เข้าเดือนสิบแล้วนะครับเมื่อเช้าเนี่ย เริ่มมีหมอกแล้วนะครับอากาศเริ่มเย็นลงบ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับหนาวนะเมื่อคืนนะครับก็มีฝนตกลงมานะครับในแปลงผมนะครับแล้วก็โดยปกติแล้วนะครับผมก็จะใส่ปุ๋ยนะครับทุกวันหวยออกอยู่แล้วนะครับวันหวยออกต้นเดือนเนี่ยผมจะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับส่วนวันหวยออกงวดกลางเดือนเนี่ยผมจะใส่ตัวหกสามสามขี้ค้างคาวนะวันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับเคมีนะครับสูตรตัวหน้าสูงนะครับใส่ยังไงนะครับดูลักษณะอย่างไรนะครับใส่เพื่ออะไรใส่แบบไหนนะครับเดี๋ยวก็จะมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับ สำหรับทุเรียนนะครับการจะเลือกปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีผมใช้อยู่ด้วยกันสองสูตรนะครับก็จะมีสูตรเสมอนะครับกับสูตรตัวหน้าสูงนะครับการเลือกใส่นะครับเราก็ต้องสำรวจต้นทุเรียนของเราก่อนนะครับง่ายๆนะครับถ้าท่านมองเข้ามาที่ต้นทุเรียนแล้วเห็นเป็นใบสีเดียวนะครับคือมีแต่ใบแก่นะครับมีแต่ใบสีเขียวเข้มมีแต่ใบแก่อย่างเงี้ยท่านสามารถเลือกใช้สูตรตัวหน้าสูงได้นะครับในแปลงผมเนี่ยผมก็จะใช้สูตรตัวหน้าสูงนะถ้าต้นทุเรียนผมมีแต่ใบเขียวเข้มสีเดียวนะครับแต่ถ้ามันมีใบสองสีนะครับมันมีทั้งใบแก่มีทั้งใบอ่อนนะครับมีทั้งเขียวเข้มมีทั้งเขียวอ่อนเนี่ยผมจะเลือกใส่สูตรเสมอนะครับเพราะว่าจากที่ผมทดลองมาสูตรเสมอเนี่ยสามารถช่วยให้ใบ เพสลาดของเราเนี่ยใหญ่ได้ดีนะครับส่วนสูตรตัวหน้าสูงนะครับที่ผมใส่วันนี้นะครับก็คือ มันจะช่วยในเรื่องของการแตกใบนะครับแตกการแตกยอดเนี่ยกระตุ้นได้ดีนะครับยอดเขาก็จะแตกออกมาได้ยาวนะครับก็สำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้นะครับก็ทดลองใช้ได้นะครับซึ่งในแปลงผมนะครับ ผมใช้หกสามสามขี้ค้างคาวเป็นตัวหลักนะครับแต่ว่าผมก็ต้องเสริมปุ๋ยเคมีเข้าไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าสภาพดินของผมเนี่ยดูดซับธาตุอาหารได้น้อยนะครับถ้าท่านใดปลูกในแปลงดินร่วนปนทรายหรือแปลงดินทรายเนี่ยท่านก็อาจจะเจอปัญหานี้นะครับใบของท่านอาจจะเล็กนะครับอาจจะไม่เขียวเข้มสักเท่าไหร่นะครับแสดงว่าปุ๋ยของท่านนะครับปริมาณธาตุอาหารของท่านยังไม่เพียงพอนะครับท่านอาจจะใส่น้อยไปหรือเปล่านะครับหรือว่าอาอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไปทดลองดูนะครับแต่ในแปลงผมนะครับผมจะทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ผลที่ลัพธ์ที่ได้ออกมามันก็ดีนะครับก็ใบก็เขียวเข้มดีใบก็ใหญ่ดีนะครับผมก็เลยใช้สูตรนี้มา ตลอดนะครับ ตลอดแล้วก็ผมแนะนำทุกท่านนะครับว่าผมใช้สูตรนี้อยู่นะครับ ก็มองดูจากต้นทุเรียนผมได้นะครับ เรื่องสูตรที่ใช้นะครับ ท่านก็ไปทดลองดูนะครับ ไปปรับทดลองดูนะครับ ส่วนสูตรตัวหน้าสูงนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ใช้สูตร ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด นะครับ แต่เมื่อสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด มันหมดนะครับ ตอนนี้มันหมดไปแล้วนะ ผมก็ได้ไปซื้อแบบที่แบ่งขายมานะครับ ตอนวันนี้ผมก็ไปได้ไปซื้อสูตร ยี่สิบห้า ห้าห้า นะครับ มาลองดูนะครับ ยี่สิบห้า ห้าห้า นะ ซึ่งมันก็ถือเป็นปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงหมดนะครับ ท่านอาจจะทดลอง หาซื้อใกล้บ้านของท่านได้นะครับ ที่เป็นสูตรตัวหน้าสูงนะ สิบหก แปด แปด ยี่สิบ สี่ สี่ นะครับ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ยี่สิบห้า ห้า ห้า นะครับ ถือเป็นสูตรตัวหน้าสูงทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงพวก สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ด้วยนะ แต่นะครับท่านก็ต้องไปทดลองดูนะครับว่าท่านใช้แล้วต้นทุเรียนของท่านเป็นอย่างไรนะครับ การใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ประมาณ สอง สัปดาห์เท่านั้นนะครับสิบ ประมาณ สิบห้า วันเท่านั้นนะครับ ท่านจะเห็นผลทันทีนะครับว่าใบทุเรียนของท่านเนี่ยมันดีขึ้นไหม การแตกยอดมันดีขึ้นไหมนะครับ มันก็ต้องทดลองเอานะครับ ถ้ามันไม่ดีเราก็เลิกใช้นะครับ ถ้ามันดีเราก็ใช้ต่อไปนะ อันนี้คือผมจะมาแนะนำนะครับว่าผมใช้อย่างนี้ ผมใส่อย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมทดลองมาแล้วเนี่ย ผลตอบรับของต้นทุเรียนมันดีนะครับ ก็เข้ามาดูใบทุเรียนของผมได้นะครับ อ่ะช่วงฝนตกก็ไม่ควรที่จะเดินเข้าไปบนโคกบ่อยนะอ่ะเดินได้บ้างนะครับ นี่เห็นไหมลักษณะใบของผมก็ใบใหญ่นะครับ อ่าสีก็เขียวเข้มดีนะครับธาตุอาหารเขาครบถ้วนนั่นเองนะครับ นี่นะครับเห็นไหมโดยส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เขาก็เริ่มมีการแตกยอดออกมาแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็จะเลือกใส่สูตรตัวหน้าสูงนั่นเองนะครับ ใบเขาก็ใหญ่ได้นะครับ นี่นะครับ อ่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่ผมจะเลือกใส่ปุ๋ยนะครับอ่าการใส่ปุ๋ยเคมีนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะสภาพดินสภาพต้นของท่านนะครับ บางท่านเนี่ยใช้แต่อินทรีย์เคมีนะครับ แล้วต้นมันสวยมันงามนะครับ ท่านก็ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มเติมอะไรก็ได้นะครับ ความจำเป็นมันขึ้นอยู่ที่สภาพต้นของท่านนะครับ อันนี้ผมพูดไปบ่อยๆนะครับว่าความจำเป็นมันขึ้นอยู่กับสภาพต้นของท่านนะครับ ถ้าต้นของท่านมันสวยดีปกติ แสดงว่าท่านดูแลดีแล้วนะครับ ท่านไม่ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรแล้วนะ แต่ถ้าต้นท่านมีปัญหานะครับ ผมนะครับพยายามทำคลิปเกี่ยวกับการจัดการปัญหาของต้นทุเรียนนะครับ ให้มันบ่อยนะครับ แล้วก็ ถ้าติดตามผมอยู่เนี่ยผมจะ ทำคลิปเรื่องนี้เยอะนะครับ เพราะว่าปัญหาที่เจอในภาคอีสานในแปลงของผมเนี่ยเยอะเช่นกันนะครับ การแก้ปัญหามันก็ต้องแก้ให้ถูกจุดนะครับ เราจะได้ไม่ เสียงบประมาณเยอะนะครับในการแก้ปัญหาแล้วก็ผมบอกเลยนะครับปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับมันไม่สามารถแก้ได้ภายในวันสองวันนะครับอย่างถ้าเป็นต้นโทรมนะครับต้นที่ใบร่วงใบเหลือน้อยนะครับแตกยอดใหม่ออกมาแล้วใบเก่าร่วงหมดอย่างนั้นนะครับ ท่านก็ต้องไปเน้นนะครับเป็นลายต้นเอานะครับว่าต้นไหนมันมีปัญหานะครับก็ไปหาสาเหตุให้มันเจอนะครับแล้วก็แก้ปัญหานะครับโอเคนะครับก็มาดูปุ๋ยนะครับวันนี้ปุ๋ยที่ผมใช้ก็จะเป็นสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้าตัวนี้นะครับอ่ะยี่ห้อนี้คงจะไม่พูดถึงนะครับแต่ผมคิดว่าหลายท่านที่เห็นเนี่ยคงจะทราบอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นปุ๋ยอย่างนี้นะครับสามสีนะ นี่นะครับยี่สิบห้า ห้า ห้านะครับโอเคนะครับวิธีการใส่ปุ๋ยของผมนะครับผมก็จะใช้ช้อนโต๊ะนะครับปุ๋ยเคมีนะครับ ผมจะใส่บางๆนะครับปลายทรงพุ่มนะครับ ปลายทรงพุ่มเท่านั้นนะไม่ได้ใส่เข้าไปด้านในด้านใต้ทรงพุ่มเลยนะครับอาจจะเข้าไปด้านใต้ทรงพุ่มได้เล็กน้อยนะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะจากประสบการณ์ของผมนะครับในแปลงดินร่วนปนทรายเนี่ยถ้าเราใส่เข้าไปด้านในเนี่ยใบเขาจะปลายใบเขาจะไหม้นะครับนี่มันจะเริ่มจากปลายปลายใบนี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่า ด้วยลักษณะดินนะครับน้ำนะครับสามารถทำละลายปุ๋ยได้เร็วนะครับแล้วก็ปุ๋ยมันสามารถซึมลงไปได้เร็วนะครับน้ำดินมันระบายน้ำได้ดีนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยด้านในทรงพุ่มนะครับแล้วเราลดน้ำเนี่ยเมื่อน้ำไปโดนปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยมันจะซึมลงได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ มันอาจจะทำให้รากของเราเนี่ยไหม้ปุ๋ยเค็มปุ๋ยได้นะครับจากการทดลองของผมนะผมก็เลยทดลองใส่ปลายทรงพุ่มนะครับแล้วก็เห็นผลนะครับว่าใบของผมไม่มีอาการเค็มปุ๋ยเลยนะอันนี้คือเป็นการแนะนำนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ปลูกยกโคกเหมือนผมนะครับแต่ถ้าท่านปลูกในแนวราบเนี่ยท่านก็ต้องไปทดลองเอานะว่าท่านจะใส่อยู่ในลักษณะไหนดีนะครับแต่ถ้ายกโคกเป็นซาลาเปาเหมือนของผมเนี่ยก็สามารถใส่แบบผมได้เลยนะครับโอเคครับมาใส่ปุ๋ยกันครับ ต้นขนาดนี้นะครับผมจะใส่อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ช้อนโต๊ะนะครับนี่เดี๋ยวผมจะโรยให้ดูนะครับ โรยบางๆนะครับปลายทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้วยว่าคำว่าโรยบางๆผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อ่านี่หนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ อันนี้สองช้อนนะครับ ก็คือโรยไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับลักษณะปุ๋ยของผมนะครับนี่อันนี้คือโรยบางๆนะครับแล้วก็วิธีการ แค่ประมาณนี้นะครับระยะที่ผมโรยนะประมาณนี้นะครับก็ประมาณไม่เกินหนึ่งศอกนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ชายทรงพุ่มนะครับนี่ชายทรงพุ่มนะครับ นี่นะครับทรงพุ่มผม ปลายปลายทรงพุ่มผมอยู่ตรงนี้นะครับปลายทรงพุ่มผมอยู่ตรงนี้นะผมก็จะใส่ลงไปนะครับแล้วก็ออกขยับออกมาด้านนอกประมาณหนึ่งศอกนะครับประมาณนี้นะครับในการใส่ปุ๋ยของผมนะครับสำหรับปุ๋ยเคมีนะอันนี้จะเป็นสูตรตัวหน้าสูงนะครับสูตรเสมอก็เช่นกันนะครับถ้าท่านจะใส่นะครับเหมือนผมนะครับผมก็จะทำอย่างนี้นะครับลักษณะเม็ดปุ๋ยก็คือจะจะบางๆนะครับจะไม่กระจุกตัวกันนะครับโรยบางๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะโรยต่อนะครับอันนี้คือสอง สองช้อนโต๊ะแล้วนะครับ อันนี้ช้อนโต๊ะที่สามนะครับ อันนี้ช้อนที่สี่นะครับ โรยเข้าไปเลยนะครับ ปลายทรงพุ่มนะครับเป็นรัศมีวงกลมนะครับ คือโรยเป็นเส้นไปเลยนะครับโรยเป็นเส้นไปเลย ช้อนที่ห้านะครับ อันนี้ช้อนที่หกครับ แล้วก็ช้อนที่เจ็ดครับนี่นะครับก็ ขึ้นอยู่กับขนาดทรงพุ่มของเรานะครับขึ้นอยู่กับขนาดทรงพุ่มของเรานะครับแต่ว่าไม่ไม่อยากให้หนามากนะครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับนี่เม็ดปุ๋ยของผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะกลายจะจายตัวประมาณนี้นะครับซึ่งการใส่ประมาณนี้นะครับก็ให้ดูผลลัพธ์ที่ต้นของผมแล้วกันนะครับว่ามันก็สวยงามดีนะครับใบก็ใหญ่ดีนะครับไม่มีอาการเค็มปุ๋ยนะครับข้อก็ยาวดีนะครับนี่คือเป็นการใส่ปุ๋ยนะครับสูตรตัวหน้าสูงนะครับเราก็ต้องช่วยเขาบ้างนะครับเพราะปุ๋ยเคมีก็คืออาหารหลักของเขานะครับถ้าเราไม่เติมอาหารหลักของเขาไปบ้างนะครับเขาก็จะเกิดอาการขาดธาตุอาหารได้เช่นกันนะครับอาหารหลักก็จำเป็นนะครับจำเป็นทุกอย่างนะครับทั้งอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมนะครับท่านต้องเข้าใจนะครับสำหรับการดูแลทุเรียนนะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพดินของท่านด้วยนะครับว่าสภาพดินของท่านเนี่ย ธาตุอาหารมีครบไหมนะครับมันกักเก็บธาตุอาหารได้ดีไหมนะครับมันดูดซับธาตุอาหารได้ดีหรือเปล่าก็ดูจากสภาพ ต้นของท่านนะครับว่าต้นของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะถ้าต้นของท่านมันมีปัญหานะครับเราก็ต้องไปสังเกตดูนะครับว่ามันเกิดมาจากอะไรนะครับถ้าอาการใบขาดธาตุอาหารนะครับท่านก็ต้องรู้เบื้องต้นนะครับว่ามันขาดธาตุอาหารเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะครับอาจจะดินเป็นกรดนะครับดินเป็นด่างเกินไปหรือเปล่าท่านใส่ปุ๋ยน้อยไปไหมหรือว่าท่านเติมธาตุอาหารไม่ครบถ้วนนะครับต้นทุเรียนนะครับ เขาสามารถเติบโตได้ทุกพื้นที่นะครับผมบอกเลยนะครับทุกพื้นที่นะครับปัจจุบันนี้นะครับในประเทศไทยนะครับ ปลูกกันเทพทุกจังหวัดนะครับจากที่ผมได้สอบถามพูดคุยมานะครับก็เทพทุกจังหวัดปลูกได้หมดนะครับทั้งที่เป็นทุเรียนได้ผลผลิตแล้วก็มีเทพทุกจังหวัดนะครับอาจจะแปลงหนึ่งสิบต้นยี่สิบต้นร้อยต้นสองร้อยต้นพันต้นสองพันต้นก็ตามแต่งบประมาณตามแต่กำลังของเขานะครับในส่วนสำคัญก็คือการรักษาต้นทุเรียนนะครับท่านต้องเข้าใจนะครับสาเหตุที่มานะครับของอาการนะครับท่านจะได้แก้ให้มันถูกต้องนะครับโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ